สวัสดีครับบางครับ
สวัสดีครับหมูหันครับ
วันนี้นะครับจะมีวัวพ่อพันธุ์พันธุกรรม
อืม
ระดับโลก
อ่า
เกิดจากการทำ IVF
เกิดจากการทำ IVF
ค่าทำ IVF ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
แต่วันนี้บางยอมตัดใจเลยบอกว่าประมาณเกือบลดประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ใช่
เอาบางครับขออนุญาตเล่าให้ฟังนะวัวตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างครับบาง
อ่า ตัวนี้คืองัวที่ผมจะจัดโปรไอโปรโมชั่นจัดรายการที่ในเดือนที่
พฤษภา
พฤษภาคมนะครับ คืองัวตัวนี้อายุแค่เจ็ดเดือน
ครับ
งัวตัวนี้เกิดจาก IVF พ่อของเขาคือเอลโม เอลโมแมนโซ
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์เบอร์ต้นๆของโลกเลยครับ แล้วก็น้ำเชื้อในเมืองไทยเนี่ยหาไม่ค่อยจะได้แล้ว
ครับ
ถือว่าใครมีเอลโมอยู่เนี่ยก็คือมีมีของดีอยู่ในมือ เพราะว่าเอลโมเนี่ยสร้างพ่อพันธุ์หลักๆหลายตัว เช่น ซี ที หนึ่งทับเจ็ด ก็เป็นลูกของเอลโม
ครับ
ร็อกกี้เอลเมอร์ก็เป็นลูกของเอลโมแล้วก็อีกหลายๆตัวที่เป็นลูกของเอลโม นะครับแล้วก็นี่คือเอลโมกับพาสปอร์ต
ครับ ครับ
วันนี้ ผมทำ IVF มาในราคาแสนสอง
ครับ
ผมตัดสินใจขายในราคา หกหมื่นห้าพัน บาท ห้อง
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 ห้องซื่อๆที่แรกบอกว่าหลักนี้
ห้องซื้อๆอืม
กลัวเพื่อนด่า
ครับ
แล้วก็เพราะว่าคนต่ออยู่แล้ว แล้วก็คนต่อโหดอยู่แล้ว
อ่า อ่า
เราก็เลยบอกว่าถ้าเราห้องราคาใกล้ขายเกินไป
อ่า อ่า
เราก็เดี๋ยวพี่น้องจะบอกว่าต่อไม่ได้บางจะพูดแบบคำไหนคำนั้น
อ่า ห้า อ่า
เราก็เลยห้องไว้ซื่อ
ห้องไว้ครับ ก็คือมานะครับ วันนี้มันอาจจะดูเป็นอย่างนี้ แต่เหมือนที่เคยเห็นคลิปหลายๆคลิปของหมูหัน
ๆครับ
ผมขายไปในราคา หกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นห้า
โตขึ้นมาหน่อย โอ้โห ผมจะเป็นลม
เป็น
ผมจะเป็นลม เพราะว่ามัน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 เปลี่ยนจากตัววันเปลี่ยนเมื่องัวอายุเลย สิบสอง หรือ สิบสี่ เดือนเนี่ยงัวจะ
ครับ
งัวจะแสดงพันธุกรรมมันออกมา
ครับ
วันนี้มันยังดูตัวเล็กๆ ดูกระป้องกระแป้งสีมันอาจจะไม่ชัดเจน
ครับ
สีมันอาจจะไม่สวยแต่ตัวงัวตัวนี้ที่เด่นมากที่สุดนะครับ เด่นมากที่สุดก็คือชีส
ชีสองศาลึงชัดเจน
ใช่องศาลึงใช่
สี่สิบห้า องศาเนาะ
ใช่ เอาไปทำงานได้ง่ายมากๆ
แล้ว สำหรับคนที่พูดง่ายว่าที่ตอนนี้หมอผสมเทียมเนี่ยคือหากินยากขึ้นเพราะว่าผสมติดยากเนาะ
อ่า
เราเอาข้อพันธุ์คุมฝูงไปเลย
เอาเพาะเอาพ่อพันธุ์ไปคุมฝูงเลย
เนี่ยคือถ้ามองว่าเอ้ยถ้าบอกว่าไปทำน้ำเชื้อมันอาจจะสีไม่ได้แต่ว่าถ้าเราไปคุมฝูงนี่คือพันธุกรรมระดับโลกอยู่ในนี้เลย
อ่า ใช่
ถ้าเอาไปใช้คือตัวละพันตัวละพันตัวละพัน
ใช่
สองเดือนได้ทุนคืน
สองเดือนได้ตัวไอได้ทุนคืนแล้ว แล้ววันนี้นะครับอ่าเนี่ยคือของดีที่มันยังไม่บอกว่ามันคือของดี แต่ถ้าเกิดว่า ตัวนี้ยังขายไม่ได้ แล้วมันโตขึ้นมาอีกสิบสองเดือน คุณจะมาเห็นว่า คุณจะเสียดายมากที่ไม่ได้ซื้อมันไป
ครับ
เพราะว่าวันนั้นผมจะเปิดอีกราคาหนึ่งแล้ว
ครับ ใช่เพราะว่าเราเลี้ยงนานต้นทุนการเลี้ยงก็ก็สูงขึ้นเนาะ
ใช่ใช่แล้วงัวก็แสดงความเป็นตัวงัวออกมาดี ดีของมันเองแล้ว
ครับพูดง่ายว่าตัวนี้มันยังเด็กอยู่มันยังมองไม่ออกเนาะเพราะ
จากประสบการณ์เลี้ยงของอาหมอเขาบอกว่าสีเนี้ยครับเม็ดสีขาวมันจะค่อยๆจางลงไป แล้วก็มาแทนที่ด้วยสีแดงในวันข้างหน้า
ครับ
อ่าก็ค่อยๆดูไปนะครับ แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าตัดสินใจในวันนี้หกหมื่นห้าโทรหาบางรานเลยเบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สาม อันนี้ผมเปิดเร็ว ผมเปิดเร็วให้จบเร็วนะครับเพราะว่าผมไม่ผมไม่รู้จะคุยยังไงกับกับมันกับราคานี้กับสิ่งที่อยากจะบอกว่านี่คือคือของดีที่ที่ชวนซื้อมาก
ครับ คือเราไม่ต้องไปรอ ไอ วี เอฟ ตั้งอันนี้คือ ไอ วี เอฟ มันคือเก้าเดือน
ๆใช่
แล้วคลอดออกมาอีกประมาณหกเดือน
ใช่
แล้วกว่าจะได้เป็นตัวงัวอันนี้คือเอาไปใช้พร้อมใช้งานเลยเอาไปเลี้ยงให้เขามีความเชื่อง
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็ไปฝึกต่างๆเดี๋ยวมันก็จะพันธุกรรมจะค่อยๆแสดงผลเองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เอาไปปล่อยไว้ในทุ่งในนา
อ่ะ คือพูดง่ายว่าบางร้านเอ่อบางบางลิฟขอขาดทุนไปเลยไม่ไม่คิดค่าเลี้ยงประมาณหกหมื่นกว่าบาท
ขาดทุนไปเลย ครับหกหมื่นห้าผมตั้งไว้ห้องไว้ที่หกหมื่นห้า
ถูกไหมครับ ห้องไว้หกหมื่นห้าแต่ว่าราคาซื้อขายอีกราคาหนึ่ง
ครับ ราคาซื้อขายก็คือถ้าเกิดว่าซื้อโอเลี้ยงมาเลี้ยงบางรานอาจจะได้ไม่เท่าไหร่
เอาโอเคพูดง่ายว่าตอนนี้คือบางบางลิฟมาแค่ว่ามานำเสนอเฉยๆ
ครับ
ตัดสินใจคือบางร้าน
ตัดสินใจคือบางราน
เพราะว่าถ้ามาก่อนโทรก่อนได้ก่อนเพราะว่าของเราคุยไม่ยากคุยกันแป๊บเดียวปิดจ็อบปิดจ็อบ
ครับ ใช่ที่นี่จะงัวเวลาถ้าโทรมาก็จะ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 ปิดเร็วมากแล้วก็เราก็จะเอ่อพร้อมที่จะทำใบย้ายพร้อมที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะส่งต่อได้ทันที
อ่ะ คือการันตีที่นี่คือใบเพชรของเรานี่คือตรวจ อี ดี เอ็น เอ ทั้งหมดทุกตัว
ตรวจดีเอ็น เอ ครับคือคือบางคนอาจจะสงสัยว่านี่คือลูกแอลแอลโมจริงหรือเปล่า
ครับ
เอ่อเราตรวจเอาเลือดไปส่งตรวจเพื่อจะยืนยันผลเลือดว่ามันคือลูกของแอลโม
ครับอันนี้คือสิ่งที่การันตีให้
ครับ นี่คือสิ่งที่บริการเพิ่มเติมมาแล้วก็การันตีเหมือนกับใบรับประกัน
เป็นใบ cer ให้เลย
เป็นใบ cer ให้เลย
ครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมไม่รบกวนมากนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดี